สวัสดีครับ สวัสดีนะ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 ตกปลาทุกท่านไอ้ทุกท่านนะครับ มาวันนี้ก็มาลอง หมายคลองนะ แต่คลองนี้มันโล่งๆหน่อยนะ แต่มีปลาช่อนจิบอยู่ครับ มีปลาช่อนจิบอยู่หลายตัวอยู่เหมือนกัน ตามกลางคลองนะ อืม ก็โอเค เดี๋ยวมาลองตีกันนะครับ วันนี้มาลองใช้ ใช้นี่ครับหำยางโอ้มายก๊อดนะครับวันนี้สีเหลืองนะ เหลืองหัวแดงนะ โอเคครับ มาลองตีกันดูว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะกับหมายคลองนี้ ไป ลองดูนะ หมายเป็นแปลน น่ามีตัวอยู่ แต่มันโล่งๆจะกัดยากหน่อย นั่นน่ะ มีตัวจิบนะ ปลาอะไรวะ ปลาช่อนป๊อกวะเหรอ อืม อืมโดนแล้ว อืม มาได้มั้ยนะ โดนตีไปลงทุบกัดปั๊บเลย โอ้ตัวใหญ่นี่มา เออเออเออ อืมลงกัดปั๊บเลย ตัวใหญ่ด้วยนี่ อืมกัดหลุดดุบๆเลย อืมจะหลุดไหมเนี่ย นี่นะ โอ้ไซเบอร์ลูเลย อือไซเบอร์ลูเลย ตีไปกัดหลุดดุบเลย นี่นะ กับปลาช่อนไซโลนะโหลงช่องปุ๊บกัดปั๊บเลย อือ เดี๋ยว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 ดิ้นแรง นึกว่าไม่อยู่แล้วมันติดกิ่งไม้ด้วยนะตังกอมา นี่นะไซโลนะ โอ้ กัดเหยื่อหำยางโอ้ไม่ก็นะครับสีเหลืองหัวแดงนะตัวนี้ กับช่อนไซโลเนี่ยครับ แม่ โอเคครับเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะครับฝากไว้ด้วยกับหางยางโมกันนะ กับปลาช่อนไซโลเลยนะนี่ โอเคครับสวยจัดสวยจัด อ่ะถ่ายรูปก่อน มาครับปลาตัวแรกไซโลนะ กับหมายคลองนี้นะ ไปเดี๋ยวไปดูกันไปตัวที่สองนะคลิปที่สองนะจะมีตัวหรือเปล่าลองตีแล้วล้อเราครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับไปเหยื่อของยาหำยาโอไมคอนนะครับ โอเคครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ไปครับดูตัวต่อไปในคลิปต่อไปนะไปครับ